ชายที่มีชื่อว่าคิมซูโฮได้เข้าไปในนิยายที่เขาอ่านจบเมื่อคืน แต่แทนที่จะได้เป็นพระเอกเหมือนคนอื่นเขาเขาเนี่ยกลับกลายเป็นลอยฟอนเทราขุนนางกุ้ยนิสัยเสียที่ใครเห็นก็ต้องเบือนหน้าหนี
เขา ล่า เสีย
ที่ตอนนี้ครอบครัวบารอนของเขาเนี่ยกำลังถังแตก
หนี
เพราะว่าโดนต้มตุ๋น และถ้าตามเนื้อเรื่องของนิยายเนี่ยเขาก็มีชะตากรรมที่ต้องไปหวัน
เนี่ย ทำให้คิมซูโฮ
ต้องเตรียมการพลิกชะตาของขุนนางไม่ได้เรื่องใช้ความรู้ด้านวิศวโยธาที่เขาร่ำเรียนมาบวกกับประสบการณ์การสร้างบ้านคนเดียวนะครับและการทำงานไซต์ก่อสร้างทั้งวันทั้งคืน
โดย มา ครับ
จนทำให้เขาปิ๊งไอเดียสุดบรรเจิดในการสร้างบ้านเมืองเพื่อล้างหนี้ให้กับตระกูล ซึ่งเขาจะทำสำเร็จไหมมันก็เรื่องหนึ่งนะครับจุดเด่นของเรื่องนี้เนี่ยมันก็คือหน้าสุดมีมของลอยนี่แหละที่จะมาให้คุณเนี่ยได้เห็นแทบทุกตอนและดูหน้ามันดิโคตรน่าหมั่นไส้นี่คือมังฮวาแนวลุยไปต่างโลกที่ไม่ได้ต่อสู้
แต่ ที่ นี่
แต่รับเหมาก่อสร้างแทนสงันที่เนื้อหาเนี่ยมันอาจจะดูจริงจังนะแต่แต่ละการกระทำเนี่ยโคตรปั่นเพราะตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยก็กาวเหลือเกิน
ที่ ปั่น
โดยเฉพาะพระเอกนะนะคือไอหมอนี่กาวไม่พอนะครับมันเหลี่ยมด้วย กับยอดสถาปนิกผู้พิทักษ์อาณาจักรมาพร้อมกับฉบับรูปเล่มที่พิมพ์สีสดงดงามแถมมีเซตพิเศษให้สะสม
ที่ แถม
เปิด pre-order แล้ววันนี้ที่ Phoenix Next นะครับใส่โค้ดบนจอเนี่ยได้ลดราคาด้วย
ครับ